เมื่อกลุ่มทหารรับจ้างถูกจ้างให้ลงไปหาสมบัติในบังเกอร์เก่ายุคสงครามโลก แต่พวกเขากลับได้พบกับความน่ากลัวของกองทัพผีดิบของทหารนาซีแทน Outpost ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน จะดูหนัง ฟังเพลง หรือดูคลิปก็ไม่มีสะดุด ไม่มีโฆษณามาขัดอารมณ์ให้กวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ทั้งมือถือ ทีวี และแท็บเล็ต สามารถฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอได้ นอกจากนี้ก็ยังมีแอป YouTube Music ให้ฟังเพลงได้แบบฟรีๆอีก สมัครง่ายๆ ใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด สามารถยกเลิกได้ทุกเวลา และเพียงบอกว่ามาจากช่อง Minute ก็รับวันใช้งานเพิ่มแบบฟรีๆไปเลยอีก ห้า วัน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายที่ชื่อดีซีเขาเป็นอดีตนาวิกโยธิน ที่ผันตัวมาเป็นทหารรับจ้าง ทีมของเขาประกอบไปด้วย ทาคาลอฟ อดีตทีมอัลฟาจากรัสเซีย แมคคอย ผลลมของกองทัพสหรัฐ ไพรเออร์ นาวิกโยธิน จอร์แดน ทีมแพทย์สนาม ไวทิส และคอตเตอร์ จากกองทัพยูโกสลาเวีย พวกเขาถูกว่าจ้าง โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าฮัน เขาว่าจ้างหน่วยทหารรับจ้างของดีซีมาคุ้มกันในระหว่างการสำรวจบังเกอร์ทหารเก่า มันมีทองคำและสมบัติมากมายถูกซ่อนอยู่ที่นั่น ดีซีตกลงรับงาน โดยที่ฮันจะต้องจ่ายให้พวกเขาทุกคน คนละ ห้าพัน เหรียญในทุกๆวันหลังงานเสร็จ ระหว่างการเดินทาง แมคคอยก็พูดขึ้นมาว่าที่นั่นมันว่างเปล่า ถ้ามีทองหรือสมบัติอยู่จริง คนคงพากันไปที่นั่นนานแล้ว เมื่อเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมาย กลุ่มทหารรับจ้างก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องแปลกๆ พวกเขาได้ยินเสียงการต่อสู้มาจากระยะไกล เสียงเครื่องบินรบที่บินอยู่บนน่านฟ้า ทั้งที่มันไม่มี และเสียงปืนใหญ่โบราณที่แทบไม่มีใครใช้แล้ว ต่อมาระหว่างที่พวกเขากำลังเดินผ่านป่า จู่ๆก็มีคลื่นรบกวนแรงสูงแทรกเข้ามา มันทำให้ระบบการสื่อสารของทุกคนพังลงในทันที เมื่อไปถึงที่หมาย พวกเขาก็พบว่าที่นี่เป็นหลุมหลบภัยที่เหมือนจะถูกทิ้งร้าง ดีซีสั่งให้จอร์แดนและทาคารอฟคอยเฝ้าระวังอยู่ที่ด้านบน คนอื่นๆในทีมเริ่มการสำรวจ ระหว่างนั้นเอง จอร์แดนก็เห็นแสงบางอย่างที่ส่องมาจากแนวต้นไม้ เขาและทาคารอฟรู้ได้ทันทีจากประสบการณ์ ว่านั่นคือแสงที่กระทบมาจากลำกล้องของสไนเปอร์ พวกเขาเริ่มเปิดฉากยิงในทันที เมื่อได้ยินเสียงปืน คนอื่นๆในทีมก็รีบตามมาสมทบ เกิดคลื่นรบกวนขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แม็กคอยถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ ที่แปลกคือ พวกเขาทุกคนไม่เห็นใครสักคนที่อยู่แถวนั้น ทาคารอฟยังคงยิงต่อไป เขาวิ่งเข้าไปเช็คที่แนวต้นไม้นั้นเพื่อตรวจสอบร่องรอยของศัตรู ไม่กี่นาทีต่อมาทาคารอฟก็กลับมารายงาน เขาบอกว่ามันไม่มีรอยเลือด ปลอกกระสุน หรือว่าร่องรอยของศัตรูอยู่ตรงนั้นเลย หลังทุกอย่างสงบลง กลุ่มทหารรับจ้างก็กลับเข้าไปที่หลุมหลบภัย พวกเขากระจายกำลังกันออกไปเพื่อสำรวจ แม้จะถูกทิ้งร้างมานานหลายทศวรรษ แต่พวกเขากลับเจอเข้ากับสร้อยคอกางเขน ที่ถูกทำขึ้นจากโลหะสมัยใหม่ถูกห้อยทิ้งไว้ เดซี่มาคุ้มกันฮันระหว่างการซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า คอตเตอร์กับแม็กคอยมาเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยซากศพ พวกเขาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อจู่ๆก็มีแขนโผล่ออกมาจากซากศพพวกนั้น ทั้งสองรีบไปเรียกจอร์แดนซึ่งเป็นทีมแพทย์ มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนในซากศพพวกนั้น เขามีชื่อว่าเกส ต่อมาเมื่อไฟสว่างขึ้น ไพรเออร์ก็เจอเข้ากับห้องหนึ่งที่มีโปรเจคเตอร์วางอยู่ เมื่อยกแผ่นฉายขึ้น เขาก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นธงสวัสดิกะที่แขวนอยู่ที่ด้านหลัง กลุ่มทหารรับจ้างเริ่มสอบปากคำเกส ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิต เขานิ่งเงียบและไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ แม็กคอยเริ่มใช้กำลังกับเกส กลุ่มทหารรับจ้างคิดว่าที่นี่คือบังเกอร์เก่า ที่นาซีใช้ในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบลับๆ จอร์แดนบอกว่าที่นี่อาจมีทองคำที่พวกนาซีซ่อนเอาไว้ ดีซีสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งที่พักชั่วคราว พวกเขาต้องระวังให้มาก เพราะบางทีคนที่ยิงใส่พวกเขาในตอนแรก อาจกำลังตามหาทองนี่อยู่เช่นเดียวกัน ครึ่งหนึ่งของทีมออกมาเฝ้าระวังอยู่ที่ด้านนอก แม็กคอยตั้งเสาส่งสัญญาณขึ้นมา เขาลากตัวเกสมานั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆ ฮันเริ่มตรวจสอบเอกสารที่อยู่ในบังเกอร์ เขาไปที่ห้องหนึ่งและได้เจอเข้ากับเครื่องจักรรูปทรงประหลาด เขาพบว่ามันถูกใช้ในการทดลองบางอย่าง ฮันรีบรายงานสิ่งที่เขาพบไปยังใครบางคน ขณะเดียวกัน แม็กคอยก็เอากระดานหมากรุกที่เขาเจอมาตั้งบนโต๊ะและวางเขากับเกสด้วยความเบื่อ เขาได้เจอกับกล่องที่เต็มไปด้วยของเก่าๆมากมาย และทันทีที่เขาก้มลงไปหยิบของ แม็กคอยก็เห็นขาของใครบางคน ที่ไม่ใช่พวกเขามายืนอยู่ข้างเกส แม็กคอยรีบหยิบปืนขึ้นมาในทันที แต่มันกลับไม่มีใครเลยที่อยู่ตรงนั้น ดีซีก็มาเห็นแม็กคอยที่นอนถือปืนอยู่บนพื้น เขาสั่งให้แม็กคอยลองไปซ่อมให้วิทยุกลับมาใช้ได้ ฮันเริ่มการตรวจสอบเครื่องจักรปริศนา มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาจากด้านหลัง ฮันหันหลังไปแต่ก็ไม่เจอใคร จู่ๆประตูห้องก็ปิดเอง ทหารปริศนาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ฮันหันกลับไปแต่ก็ไม่เจอใคร เขาคิดว่าตัวเองคงถูกพวกทหารรับจ้างแกล้ง แต่เมื่อคิดดูอีกที ทหารที่เขาเห็น มันกลับไม่ได้เหมือนกลุ่มทหารรับจ้างเลยสักนิด ฮันบอกกับดีซีว่าเครื่องจักรนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพนาซี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกใช้ในการเปลี่ยนแปลงความจริง และฟื้นคืนชีพคนตายเพื่อสร้างทหารอมตะที่สามารถล่องหนได้ โครงการนี้ถูกทิ้งร้างไปหลังนาซีแพ้ในสงคราม ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง แม็กคอยทำให้วิทยุสื่อสารกลับมาใช้การได้ มีเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเพลงคลาสสิก แมคคอยรีบถอดปลั๊กของวิทยุสื่อสารออกมา ถึงจะทำแบบนั้นเสียงเพลงก็ยังไม่ยอมหยุด วิทยุตัวนั้นระเบิดและปิดตัวลงไปเองในคืนนั้นกลุ่มทหารรับจ้างพบว่าพื้นที่โดยรอบของบังเกอร์ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาขนาดมหึมา มีเงาของกองทัพทหารนาซีจำนวนมากโผล่ขึ้นมาบนเนินเขา กลุ่มทหารรับจ้างเริ่มเปิดฉากยิง ถึงจะกระหน่ำยิงไปมากแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่ากองทหารนาซีกลับดูจะไม่เป็นอะไรเลย มีพายุขนาดใหญ่เกิดขึ้นมันทำให้กลุ่มทหารรับจ้างต้องหาที่หลบ หลังทุกอย่างสงบลงพวกเขาก็พบว่าทาคารอฟได้หายตัวไป ที่แปลกยิ่งกว่านั้น คือทุ่นระเบิดที่พวกเขาวางไว้รอบๆกลับไม่มีร่องรอยของการถูกกระทบเลยนั่นหมายความว่าทหารนาซีพวกนั้นไม่มีทางที่จะเข้ามาใกล้ได้ในแบบที่พวกเขาเห็น หลังการค้นหาอยู่นาน ดีซีก็ได้พบเข้ากับสร้อยกางเขนและคราบเลือดในจุดที่ทาคารอฟเคยประจำอยู่ หลังกลับมาที่บังเกอร์จอร์แดนก็บอกว่ากระสุนที่ถูกยิงมาใส่แมคคอย มันคือกระสุนโบราณของเยอรมัน ที่ไม่มีใครใช้มาตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สอง กระสุนบิดงอและผิดรูปนั่นแปลว่ามันไม่มีทางเลยที่จะถูกยิงมาจากปืนไรเฟิล มันเหมือนว่ากระสุนนั้นถูกยัดเข้ามาด้วยอะไรบางอย่างจากระยะไกล ดีซีลากเกสเข้ามาถามหาความจริงด้วยความโกรธ เขายังคงไม่พูดอะไรแต่ว่าจู่ๆ เกสกลับมองมาที่ดีซีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดีซีเข้าไปถามฮันว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ฮันยอมพูดออกมา ว่าเขาถูกว่าจ้างโดยบริษัทที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อพวกนั้นต้องการให้เขาค้นหาและซ่อมแซมเครื่องจักรทดลองที่ถูกสร้างโดยกองทัพนาซีฮันคิดว่าสิ่งที่พวกเขาเจอคือผลจากการทดลองนั้น ทหารจำนวนหนึ่งของนาซีอาจถูกเปลี่ยนให้เป็นอมตะและอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของความเป็นจริงในที่แห่งนี้มาตลอด พวกมันสามารถทำให้ทหารที่ถูกยิงเข้าที่หัวฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์พวกมันเปรียบเสมือนกับกัปตันอเมริกาในแบบที่มืดมนและชั่วร้ายเมื่อได้ยินแบบนั้นดีซีก็ตัดสินใจที่จะนำกองกำลังของเขาออกไปจากที่นั่นในทันที แต่ฮันกลับบอกว่าพวกเขาคงทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าพวกเขาออกไปจากที่นี่โดยที่ไม่ทำภารกิจให้เสร็จ ครอบครัวของพวกเขาทุกคนจะถูกผู้ว่าจ้างสังหารในทันที ตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคน หลังออกไปที่ด้านนอกพวกเขาก็ได้เจอกับทาคลอฟที่กำลังถูกทรมานโดยกองทัพนาซีอมตะพวกมันแทงเขาแบบซ้ำๆจนตายตอนนั้นเอง ฮันก็ได้รับข้อความจากผู้ว่าจ้างว่าพวกเขาจะมาถึงในอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไม่นานหลังจากนั้นระหว่างการเฝ้าระวัง ไวทีสก็ถูกโจมตีโดยทหารนาซีอมตะพวกมันแทงมีดเข้าไปในปากและฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม เช้าวันรุ่งขึ้นกลุ่มทหารรับจ้างได้เจอเข้ากับศพของไวทีสและทาคลอฟที่ถูกเอามารวมกัน ดีซีตัดสินใจแล้วว่าจะพาทีมออกไปจากที่นี่เขาส่งตัวคอตเตอร์ลงไปรับฮันที่กำลังซ่อมเครื่องจักรของพวกนาซี แต่ว่าตอนนั้นเองทหารนาซีอมตะกลับโผล่มาและทุบกะโหลกของคอตเตอร์จนเละ ฮันรีบใช้จังหวะนั้นหยิบปืนและยิงใส่ทหารนาซีอมตะ กลุ่มทหารรับจ้างรีบตามมาสมทบแต่ทหารนาซีอมตะกลับหายตัวไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา ต่อมาฮันได้เปิดเทปบันทึกการทดลองของพวกนาซีให้ทุกคนดู จอร์แดนสังเกตเห็นบางอย่าง ปรากฏว่าเกสเป็นนายพลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทดลองของบังเกอร์แห่งนี้ไพรเออร์รีบใช้ปืนจัดการเกสในทันทีด้วยความโกรธ แต่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เกสกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา จู่ๆไฟก็ดับลง แม็กคอยหายตัวไป เขากลายมาเป็นศพที่ถูกแขวนอยู่ด้านนอก ฮันวางแผนที่จะทำให้เครื่องจักรกลับมาใช้งานได้ เพื่อย้อนกระบวนการทั้งหมด ในคืนนั้นกองทัพนาซีอมตะจำนวนมากได้มุ่งหน้ามาที่บังเกอร์ โดยการนำของนายพลเกส กลุ่มทหารรับจ้างค่อยๆล่อพวกมันเข้าไปในบังเกอร์ พวกเขาใช้พื้นที่แคบในการซื้อเวลา ไพลเออร์ถอยมาช้าเกินไปจนถูกทหารนาซีอมตะจัดการ เขาใช้แรงที่เหลือเพื่อรั้งพวกมันเอาไว้ได้ ไม่นานหลังจากนั้น ฮันก็สามารถเปิดเครื่องจักรได้สำเร็จ มันทำให้พวกทหารนาซีค่อยๆตายลงอย่างที่ควรจะเป็น โชคร้ายที่เครื่องจักรทำงานไม่เสถียรจนพังลงอีกครั้ง กองทัพนาซีอมตะฟื้นขึ้นมา จอแดนที่ไม่ทันระวังได้ถูกพวกมันลากตัวไป ดีซีได้รับบาดเจ็บหนัก เขาพยายามซื้อเวลาเอาไว้เพื่อให้ฮันหนีออกไปได้ ดีซีต่อสู้กับกองทหารนาซีอมตะอย่างกล้าหาญจนวินาทีสุดท้าย ฮันหนีออกมาได้ผ่านทางลับ แต่เขากลับได้เจอนายพลเกสที่รอเขาอยู่ ฮันถูกกองทหารผีดิบฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อมากำลังเสริมของผู้ว่าจ้างได้มาถึง พวกเขาได้เจอกับศพของฮันและกลุ่มทหารรับจ้าง และเมื่อฟ้ามืดลง กองทหารนาซีอมตะในจำนวนที่มากกว่าเดิมก็ได้เข้ามาล้อมพวกเขา เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป ถ้าทุกคนอยากดูภาคสอง ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในภาคที่สอง สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ